โอเค สวัสดีครับ
ได้
วันนี้พบกับรายการ Vanguard Premium Tournament นะครับผม วันนี้บาวีก็
ก็
ชาโดเจอกับเจนีสักนิดนึงไม่รู้เหมือนกัน
ผู้ขี้
เอาคู่แล้วกัน
โอ้ออกขี้
กูไปขี้เลย
หนึ่งว่ะ
มึงเริ่มก่อน
ผ่าน
โอเคจั่ว5ครับจั่วนี้หมดเลยว่า
ปวด
เปลี่ยนสองใบหมดไม่
เดี๋ยว ครับ
ไป
ปัญญาอ่อน
เข้าบ้าน
เด็กอย่างนี้ เลยเล่นดีกว่า เชิญ
ก็คือ
จั่ว
จั่ว
จากที่สาม
ไลท์
ลายแปลกๆ
รีมูฟ
แล้วก็อย่าเพิ่ง
คอลงมาออกตา
ขึ้นมือที่กลาง
เฮ้ย
เกิด
เป็นฮิวเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
เดี๋ยวหกวัน
ไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้มาก่อนเลย
แล้วทิ้งฮิวสามละ
ฮะ
ทิ้งฮิวสามละ
บ้าเหรอ กูทิ้งให้ดูว่ากูจะทิ้งอะไร
เฮ้ย ยิงโอเวอร์เหรอ
ไม่รู้ได้ไงวะ
มันเล่นกันรู้กันนี่น้อง
ผ่านเลย
เดินจัวโอ้โหมืออย่างนี้ไล่
พอล็อกตา คาราบาล
จัว
บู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 
วิชิว
จั่ว สอง
สกิลนก
เดี๋ยว
สกิลนกสบัดหนึ่ง จั่ว
นะ
ก็ ไม่เป็นไรละ5,000ตีแวนได้เข้า
เข้ามา
ทำอะไรเนี่ย
คิว
ขอบคุณครับโอ้ยอย่างเงี้ยพีจี
ปัดเลย
ก็คือ ตัว
ให้ผมลืมไป คาราบาล
มาตีแม่มึง
เป็นดอท
เฮ้ยโกกะออน
ไปเลยมาตีแม่มึง
ปล่อยเลย
เคียไปเดียว
เก่งจังอ่ะ
เอาไปกิน
จิกพรุษ
ใบเยอะที่จริงใจ
เย้
แตนแอนด์โร
เหลือหก
ใส่มาทำไมวะ
เอ้ย
เอาก็ใส่มาดีเด็กกูเสิร์ชหนึ่งได้
สาม
อ๋อ
เสิร์ชเรียคอร์สกิลเสิร์ชเกตหนึ่งได้
เรียพอ
เสิร์ชไปเลยครับเสิร์ชไปเลยครับแน่นอนเสิร์ชเป็น
เปิดมาที่ไม่ใส่
เวสปาด้าดากอน
โมโมโม
มูฮ่าฮ่า
ผมเชื่อคุณโม
พอเป็นจีจี้ตีแล้วก็
เฮ้ยเป็นมุก
นกแก้ว
บุมไก่บุมไก่โม่สอง
ว่าเรียผมกว่า
คิ
โอ้ ขาดไปโดน
เตะ
คูลันเวสปาด้า
จีกับไป
หยิบอะไรไม่ได้เลย คอดีกว่าเสิร์ช บุมไก่บุมไก่บุมไก่เข้าสู่ประตูใน
เราเข้าสู่ อ้าว
ผับผับผับ X E X A E สวัสดี
หมดเลย
จัวหนึ่ง
เดี๋ยว
รอจัว
แมงคูดบนแรงเลย
คอโชเกตสาม นี่ครับคาริซอสแล้วหยิบเป็นเกรดสามอีกใบหนึ่งที่เป็นคาริซอสเหมือนกันนี่คาริซอสดากอนรีโวโต
โอ้ my god
เฮ้ย
เอ๊โดนกูน
คาเลต
อัมบาคุ
ทิ้งมือหนึ่งเป็นพิสคอล
หงาย
มือหนึ่ง
โนกะ
ที่
แนะนำหงายคนละ
ทิกเกอร์
ผ่าน
เอาผมเล่น
บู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 
ไป
แหวนเข้ามือ
ได้เลย เฟลิว
โอ้ยไม่มาพรุ่งนี้เลยพี่ชาย
ไปเอโอ
ล็อกตาเอาตัวจั่ว
แล้วก็เฟลิวได้คอ
มีริชวล5ตอนนี้ถ้าเล่นโมพิต้า
ห้า 25
อันนี้บวก10,000ใช่ไหม
อันนี้หัว5,000ตามจริงหาย
บวก5,000ตามจริงไงแล้วก็บวกอีก5,000จากที่มันคอลงมาเป็นบวก10,000 ก็อันนี้ตี25
โซบาเป็น เกตหนึ่งเกตศูนย์เลย แล้วก็แม่มดส้ม
26
ลงบายในเมนเฟสไป
เท่ากัน 26
ไปหนึ่งเข้าโซเลย
บ้า
แล้วก็เสิร์ชเกตหนึ่ง
เฮ้ย โอเวอร์กลับใต้กองเลยหรือเปล่า
แล้วก็สับด้วยเพราะว่าเสิร์ชเกตหนึ่งขึ้นมือ
GG
โคตรเสร็จแล้ว
โคตรรวยรวยอะไร
ใครรวย
โรลโซ่ เอามาอีกเอามาอีก
โอ้ยนี่มันเอาไว้รู้จัก
เลิกกัน
แล้วรักของหน้าเตง
สองดาวเข้าโซ่
แมลงทัก
ไม่
โอ้ย
มา
ที่มันมีติด
โจมตีฉันที่เธอทำได้ จริงไง
อ่ะมีแค่นี้แหละหมดละ
หนึ่งสองเข้าโซ่
ตีข้างไง เอาไป
อื้อ อื้อดอพลังแว่
ริชวลเจ็บ
อำเภอเฉย
สแตนแอนด์
เป็นสีแดงแทนขาวไหม
อ๋อ
ไลท์เป็น
อาจจะได้ใส่โป๊กเดี๋ยวอาจจะได้ใส่โป๊ก
คนนี้ ไคซอสดากอนรีโว
ห้า
คีทิ้งไต
เอ้ย เดี๋ยว
ฮะ กดดิ
ไม่จริง
เป็นนี่โมฟต้า
บาสหนึ่ง
บัตหนึ่งเปิดจุฬาเกตหนึ่งสองใบ หนึ่งใบ สองใบ อันนี้
บูเอสบูเอส
เร็วจังวะ
คอท่าเรือที่ขึ้นมือ
เร็วจัด นึกว่าถึงโมเม
ฮะ
นึกว่าถึงโมเมซ่า
กูวิธี
ยังไงวะอยากเห็น
ถ้ากูโม่ไม่เจอเกตนี่ไงดับได้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มี อุ้ยบวกหมื่นเอ้ยไม่บวกไม่บวกเราไม่ถึง
งานนำจากใครนะ
นี่ไงเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลสเซิร์ช หนึ่งใบ เซิร์ชเป็นคน
เรื่องเฟสในโซมีตัวที่อยู่หน้ากับ
คนใดที่
นี้
ได้
สกิล
10
บรรยากาศเด็กไทยซอสเสียบโซสกิลแปดท็อปได้
10 10 10
อ่ะ
15
ใช่
ไงต่อ
15
แค่นี้
25พันกา
สกิลเสียบโซ
10
เอากองมาแปดท็อปได้เกณฑ์หนึ่ง ถ้าแปะหงายดำหนึ่ง
เอาใครก็ได้
ใช่เกณฑ์หนึ่ง
ว้าว
แหวน0 1 2 3
โหน่ากลัวเด็กสามเวฟโอเค
สกิลแวนบาสหนึ่งหงายจริง
15 25
ไม่ใช่ หงายเป็น
15 เลยเป็นนี่ห้าเพิ่มสามห้าไป
บูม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 ซา
เฮ้ย
สาม
บูมบูม
สิบ
นี้ เป็นเบอร์เชนเกอร์มีไทยสองใบ
โอ้ดีนี่ครับ
โจสอง ทิกเกอร์ได้ไปนี้แล้วก็เป็นริชวล
30,000
หนึ่งสองสาม
ผ่าน15,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10ใบริชวล10แถวหน้าบวก15,000บวกคีย์ข้อหนึ่ง
โอเค
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแล้วแข็งแรง
แข็งแรงไหม
แถวหน้าบวก15,000บวกคีย์
ไม่ใส่
อ่ะ
ซอยข่อยแน่
ค่อยแน่ค่อยสกิลตัวหนึ่งทิ้งไปหนึ่งใบทิ้งไปนี้
ละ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 ลืมชื่อว่าลืมชื่อว่าลืมชื่อ
บวก 10,000เพราะทิ้งเกียรติหนึ่งใบสกิลนี้ถูกทิ้งเกียร์สาม หนึ่งใบโม่ลงดอกคาเลโม่ มาเปิดใต้กอง
ไป
หนึ่งเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งเด้ง
ตัวไหนพี่คุณเยอะอะ
บัตเทิลเลยเคเนียนโง่
อะไร
นี่18ไม่18 23 สองคีย์ขอสองใบ
13 23 2ขีด
ใช่ขอสองใบ
หน้าปัดกูเละ
สัตว์
ออกมาบวก
การอะไรขนาดนั้น
ได้เก็บเข้าสู่
อ๋อ
อะไร
กดบ้ากดบ้ากดบ้า
กดอะไรอ่ะ
กดบาสหนึ่งตัวบาสสาม
ไม่กดไม่กดโอ้ยพอ อะไรอะไร
อันนี้26มันเป็นฐานเก่า
กาด
โอเค
เฮ้ยอะไรวะ
ห้า
ห้า
26 เหรอ
เก็บ
สามสาม
เดี๋ยว
ไม่26 41
3210
412 412
เป็น43,000
ได้เข้า
ฮะ
41อันนี้ที่ 41
ได้เป็นเกรดหนึ่งกับเกรดสามออกมา
43,000แล้วก็
หนึ่งสองสามสอง
เปลี่ยนไป
หนึ่ง
ไม่เก็บสามใบอะไรก็ได้
สามหน้า
บวก5,000
อย่ามาเลยกด
ไม่เกิน เป็น F2 นี่แหละ
เชื่อ
ใส่ไปเดียว
ถ้าได้เก็บ
ใส่ไปเดียว
ต้องสามใบต้องสามใบ
อ๋อโอเค
หรือว่าใส่ไปเดียว
ก็เนี่ยแค่นั้นแหละ
15,000ก็เป็น
หนึ่งสอง
15,000 15,000
15,000กับ30,000
45,000
45,000 53,000
68
เอ้ย45,000บวก13 ก็เป็น
คือโดนล้างบอร์ด
58
ไป
สามใบ
38
ไม่มี ไม่มี ไม่ แก้วเลยไม่สี่20บวกกับ5,000 25 25บวก15,000 40,000สองทีตีแหวน
สาม
แปลกๆนะพี่
ร้อย
ไม่ออกอ๋อทิ้งออกเลยดีกว่า
เอาแวน ขอเหอะเอ้ย
ทิ้งมันในนี่ลงเลย
ไม่นี่สองสี่ปกติ40,000
ไอ้คนขี้โมว่ะ
ไป
13
ปล่อยปล่อยปล่อยเหรอไม่
21 31 เดียว อ่ะ
ไม่มีเรียนที่สแตน
ดีมา
ไม่มีเรียนที่สแตนเว้ย
อะไร
มันต้องที่สแตนไงเอามาเข้าได้เฉยเหรอ
มันจ่ายคอร์ส อะไรของมึงเนี่ย
เอ้ยจริงอ่ะจริงอ่ะ
หนึ่ง เอ๊ะ เอ้ยนี่ดีกว่า
อ่า
ก็บาสหนึ่ง
แล้วก็คอบอลอากาศอีกอัน
เงียบพอ
เปลือง
ฮะ
เปลือง
เพื่อนแต่กูไม่โดนด่า
โอเคยิงตัวไหน
ตัวบาสออก
เพอร์โซนา
ยิงตัวนี้
หืม
ยิงตัวนี้
นี่ดิ ตลกแหละ
หนึ่ง
ผ่านไหม
ผ่าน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 
เอ้ยรอดรอดเย้
มึงเจอคาเลตมึงไม่รอดดูแปลกอยู่ มันตีสองคีเองกลัวอะไรวะ
เจอกักแนวนะ
โจนะเตง
กูจะกักกูจะกัก
แต่มืออู้ฟู่นะ
ใช่
7 8 9 10 11 12 13
ผมก็โดนแม่งตีอัดข้างไว้
กูเสพออกกูเสพหนีก่อน
นินจา
ทำไมโซมันน้อยจังวะ
ตัวบาสเกตหนึ่ง
เปิดเกมหนึ่งได้ เสิร์ฟมันมดแอปเปิ้ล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 มะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วย
ส่งส่งส่ง
คอใคร
เอาไปบายแล้วก็ชี้กลับได้
ไม่เปลี่ยน
อันนี้
ถ้าเกิด ในโซมีอะไรที่ชนะกับภาค
หาตัด โซเสิร์ชเกตหนึ่ง
สิบ
เสิร์ฟเป็นแบ็กโจฟอนได้
สาม เข้าเลย
โอเวอร์ หมดแล้ว
เออ
ฉันต้องการ
ฉันเป็นมดขยะฉัน
โมดขยะนะ
อะไรรีบอ่ะ
นิดนึง
มีสองใบไม่เอาเลย โซกี่ใบ กูจะไม่จำไม่ตายไม่ตายเหี้ยอะไรนะ
นะ
ไม่จำไม่ตรงไม่ตาย
ไหลไหมวะ
เหมือนที่ไตโกะบอกใช่ไหมที่ว่าการสไตล์ไม่ใช่ทุกอย่าง
ก็ ใช่การทำอะไร ฉัน
ขอมือหนึ่งใบด้วยขอมือหนึ่งใบ ตัวไหนตัด4,000
ฮะ
ตัวไหน
แหวน
อินเลียไม่ขึ้นต้นเกมเลยใส่กินได้
4,000
3,000 4,000
กี่ใบพี่
น้อยจัง
น้อยนี่ไม่เก่งขนาดนั้น
เต็มแม็กสี่ใบ
มันต้องใส่สี่อ่ะไม่ขึ้นเลยอ่ะ เกรดสามขึ้นอย่างเดียวเลย
ถ้ามือป๊อกนะกินเลียขึ้นหนึ่งไอ ไซเคิลหลงขึ้นสองเอามาแข่งต้นเกมได้
ยืดสามข้าง
ใช่โคตรโหด
เขา
ก็ถือสโมกเลียขึ้นไป
ผมก็พยายามจะคีปมือนั้นอ่ะแต่มันไม่ยิงเลย
สาม ไลท์ท็อปเข้าโซ ใต้กล่อง
ดีใจไป
แวนการ์ดโจมตี โจมตีโซบัส
มีการโซบาร์กลับใต้
คือถ้า ไออัพสตรีมมันคอเสิร์ฟหน้าได้นะ
เอ๊ะไม่โซบัสนี่ดิ
โอ้โห กี่เวฟวะน่ะ
ห้าเวฟอ่ะ
มันก็ต้องตัวนี้แหละเพราะโซบัสตัวอื่นไม่ได้ละมานี่
เจ็ดเลยด้วยซ้ำ
กลับได้
อัพทีมตัวแรกก็คอหน้าได้
ยันหนึ่ง
ตัวหลังก็คอได้เมื่อก่อนคอได้เหมือนกัน
รู้แต่คอสภาเว
แล้วคอเลส
ฮะ
วุดรูด
ได้แหละอันนี้เป็น23
หวานของซับไม่ออก
30,000
แค่นั้น
ออก
ปล่อย
ยังเพิ่งออกมานั่นแหละ กระหล่ำ
อ่านเลย
ตอนนี้
ตีแค่สี่เวฟอ่ะ
จบ
วัด
มือเหลือ
ฮะ
มือเหลือ
สี่ใบ
ไลท์
อาจดอกไปลงมาก็ได้
คาเลซอสดากอน
ไม่จริง
แล้วถ้ามันคอเกียร์ศูนย์มาทำอะไรได้วะ
ฟอสทู
ทำไม่ได้
ถ้ามึงมีการห้ามกูงั้นกูก็จะ
ก็ลิตัว ลิมันเก็ตหนึ่ง
แวนตีเดียวก็พอป่าวะ ทิ้ง
อ๋อเตะศูนย์ขึ้นมือ
สองใบ
แต่มันก็มีเทคเรียนแล้วอะ
เอ้ยทิ้งทำไม
มันก็ต้องมีเทคแวนอีกอะ
ไม่ต้องทิ้ง ทิ้งใบเดียว
หรือว่าก็ต้องหาต้องมันต้องมีเทคเรียที่ช่วยทำเวฟอ่ะ
ทิ้ง เวท 15,000
คือตอนนี้มันขาดแค่เวทแล้วหมดเลย
เออเพราะมือมันก็โอเคแล้วแห่ได้
ดังนั้น
มีจั่วมีตัดพาว
สั่นอยู่ งั้นกูทิ้งสไลด์เลย
เริ่มก่อนแล้วกันสลับ
โดนกู เชนแรงเคอร์ดากอนแน่ๆ
ตามใช่
นี่แหละ
ฮะ
ออกมา
ทำอะไรได้
ออกมา ยิงกี่ใบวะ
ยิงตามที่โชกุน
ออกมาแดกเลียห้าแดกเลียแปดเกิน
เด็กเลยห้าแล้วก็อีกฝ่ายต้องทิ้งแล้วก็
ทิ้งมือหรือว่าเอาเลียให้เกินให้เกินเท่าไหร่
ตอนมันตีอะนะ
แอค
เมนเทค
ว้า
คอ เช็ค เสิร์ฟ
โหดร้ายทารุณมาก
ก็ขออะไรไปตายก็ได้ แต่มันต้องเกรดหนึ่ง
คือเอาแหวนตีเดียวอย่างเดียว
เอาแน่นอนเจอเด็กอย่างมึงนี่นะ ออกมาสกิล
ออก
บาสหนึ่งขอบาสหนึ่ง แดกเบียร์5ใบ รีทาย3ทิ้ง2
เกียร์ได้แล้ว
จั่วผ่านครับ
แล้วก็ได้โจมากับโจหนึ่ง แบท28 2ทีตีแบท
ปล่อย
ดออแวนจั่วไม่ใช่ไม่มีเช็คไม่มี
นี่ออกแวน
2ทีจ้า
ว่าอยากสู้มา
ล่อ
สู้มาเลย
ผ่านเลย
ผ่านเลย เรื่องงานจี
ไม่ไป ว่า ไม่ว่า
แตนดอ
ไหนจีกาเอาบนเกตหนึ่งไอ้ที่อยากได้บนเกตหนึ่ง จะยาวเลยครับพี่จ๋า
มันต้องวนเลียนะไม่ได้วน อะไรนะมันต้องวนเลีย
ไตได้ป่าวะ
ค่อยๆแล้วกันแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ใช่ไหม เอาไป
เกจูนี่
มาเลย
ทำไมเมื่อกี้ไม่สไตล์ก๊อปเทคแล้วก็ตีเลย เสียเวลาคอนโทรล
ใส่ไปครับ
มีอะไรโซส คือเอาไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเอาไม่ได้ของโซสี่
สี่
เกินได้ไม่ได้
เกินไม่ได้ มันเกินไปเยอะเลยจ้า
จั่ว
จบปี
อะไรนะกระจกฟรีโอ้
พีจีฟรี
ใช้นี่ดีกว่า
เฮ้ย ต้องคอเอาบอร์ดกู
ไม่กดเทค
เปิดเกตสาม นอกซาซิโอ
พีจี ชิง เอวา
ขอเรียกว่าติ
ครับคิว
ไม่นะ
5323
ไป
ไอ้เหี้ย
ไป ไป อันนี้มันกดได้เลยใช่ไหม
กดได้เลย เพราะว่าแหวน0 1 2 3มาได้ติดหมดเลย
จั่ว
ไอ้คิว
แล้วตัวเองบวกห้า
ชิบหายแล้วกองไม่พอด้วย
ใช่ไหม
ลงเอา
ที่เหลือ
กองไม่พอ
จิ้มใครก็ได้เหรอ
ใครก็ได้บวก
แย่แล้ว
ทำไมก็ไม่พอ
ยี่สิบสาม อันนี้ 28
มันใช้เด็กได้สามกับสองได้ดิว่า
อันนี้ 33 แรงแรง
ชี้หายแล้วตีได้รอบเดียว
มือไม่มีคิวเหี้ยอะไรเลย
มันตีได้รอบเดียว
เฮ้ยไอ้นี่ดีกว่า
มึงตีมึงกาดไม่ได้ดิว่าไอ้
แต่มึงก็ต้องลงเรียบริการ
มันติด
ก็ไม่เป็นไร
ฟอนต์หน้าหมื่น
คอเหมือน53เช็คด้วย กูเหลือโอเวอร์ในกองหนึ่งใบถ้ากูเช็คโอเวอร์กูแตะ
สามสาม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ก่อน
แต่ถ้ามึงไม่เช็คโอเวอร์มึงก็ตีกูไม่เข้า
14
น่าตกใจมาก
ทำอะไรนะพี่
บูสเสร็จ
ที่สาม
สรุปไรเสร็จ
ตีเสร็จ จ่ายสามจี้
จ่ายสามแล้วที่เหลือสามแล้ว
เด้ง เด้งตัวเองกับเรียนหนึ่งใบกับใต้กองส่วน
อันนี้โอเวอร์
ก็ดีนะ
จ่ายสาม
ใจดีจัง
เทคนกโดนเด้งกับใต้กอง
ก็กินดีกัน
กดได้อีกเหรอ
ใช่
อ่ะไป
อ่ะมันกดเทคแวนก่อนบัสหนึ่งจีอ่ะแฟนทอมบัตเตอร์
จ่ายสามในบาส จ่ายสามก็ได้
จ่ายสามดิเพราะว่าผมจ่ายบาร์ฟอร์ด
และเทค
โอเค
20,000ชิ
จั่ว
แล้วก็
ที่หนึ่งก็ 5,000
ต้องตีต้องรีไทายเลยกาสามใบนะครับ
แล้วก็นี่ สามสาม
คอคุณสามารถโม่สามไม่โม่
ครับ เขาได้แล้ว
คอ
มาพอดีคิวฝ่ายเดียว
แวนตีเลย เลคาเลคาสามใบ
ไอ้เหี้ยชาลูจั่ว
ยิงสองก็ได้
มีโอกาส
ยิงไม่ได้ จีกา
ตอนนี้ตี38
เฮ้ยเราได้
30
ไผ่วะ กับแบบ เฮ้ยกดเดียวโบ
เป็นชิว 30,000 43,000
มันรอดเหรอ
43,000
ได้
ได้เข้า
ไอเดียวเข้า
เอา40ขึ้นมือสาม
เย
100 ล้านให้ Vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
้ ชนะแล้ว
อีก100 ล้านให้ไป
อี
G guard DPS รัด DPS ของชาโดไว้หน่อยครับ ผมต้องการมากกูมี G guard ในมือสองใบ
ลงมาจ่าย 3
มีแต่ G guard โง่ใน
คอเรียเลย
deck กู
ไม่เคยหา
รัด G guard DPS ของชาโดมาเดี๋ยวนี้ครับ my turn my turn ถ้าคุณดูคลิปผมอยู่ รัด G guard ชาโดมาครับผมครับ
Make Shadow Gate again
Make Shadow great again คือจริงๆเนี่ยมันต้องเอาก็ได้อะไรไปอ่าน
เรโซมีการที่แถวหน้าตัด
เอา G guard มาให้หน่อยผมครับ
ดูอาร์ตแม่ง
ดูอาร์ตไม่สนใครเล่นเรื่องอาร์ตเรื่องของมึงผมต้องการ
18พอดี
คาเลตเด็กเอาอะไร
18เฮ้ยมันเบาแปลกๆ
ไม่ได้